ค่ะ คุณสนิทมาทำไมที่นี่คะช่องเก้า
อ๋อ วันนี้เรามาร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดานะครับ เพื่อที่จะไปช่วยซับความเศร้าของชาวแม่สาย ก็เราจากบริษัท Alpha Health and Beauty ประเทศไทยจำกัดนะ ร่วมกับ Silimed แล้วก็คลินิกประมาณ สิบสอง แห่ง
อืม
นะก็มาร่วมบริจาคในโครงการ สองร้อย เต้าช่วยซับเศร้าชาวแม่สาย ให้องค์กรของคุณบุ๋มปนัดดานะช่วยไปนำเงินไปช่วยเหลือ เพื่อฟื้นฟูชาวแม่สายนะฮะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็จะมีแบรนด์ต่างๆอยู่ตรงนี้
นี่นะคะคลินิก
ครับคลินิก
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคลินิก
ต่าง
ค่ะ
ต่างๆด้วยขอบคุณมากๆเลย
ๆว่า ครับหวังว่าคงไม่สายไปนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำโครงการฟื้นฟูอย่างที่ทานเห็นค่ะก็บ้านก็ยังพังกันอีกหลายหลังค่ะ
ค่รับ อืม
ใช่
แล้วก็ไหนจะเครื่องมือทำมาหากินประกอบอาชีพ่
ใช
ค่ะที่ที่เขายังต้องใช้ชีวิตกันต่อค่ะก็ขอบคุณที่ช่วยต่อลมหายใจโดยใช้คำนี้เลยนะคะต่อลมหายใจให้กับชาวแม่สายนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนคือในพื้นที่คือเดือดร้อนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆ
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
เลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ชาวแม่สายนะครับ
ขอบคุณ ค่ะ สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ครับคาดไว้สองร้อยคู่นะ
ค่ะ
คู่ละห้าร้อยบาทก็ได้เงินหนึ่งแสนบาท
โอ้ซึ่งซึ่งคนทำหน้าอกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ทำหน้าอกค่ะ
ค่ะ คุณสนิทมาทำไมที่นี่คะช่องเก้า
อ๋อวันนี้เรามาร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดานะครับ เพื่อที่จะไปช่วยซับความเศร้าของชาวแม่สาย ก็เราจากบริษัท Alpha Health and Beauty ประเทศไทยจำกัดนะร่วมกับ Silimed แล้วก็คลินิกประมาณ สิบสอง แห่ง
อืม
นะก็มาร่วมบริจาคในโครงการ สองร้อย เต้าช่วยซับเศร้าชาวแม่สาย ให้องค์กรของคุณบุ๋มปนัดดานะช่วยไปนำเงินไปช่วยเหลือ เพื่อฟื้นฟูชาวแม่สายนะฮะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนี่นะคะก็จะ
ครับ
นี่นะคะคลินิก
มีแบรนด์ต่างๆอยู่ตรงนี้
ครับคลินิก
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคลินิก
ต่าง
ค่ะ
ต่างๆด้วยขอบคุณมากๆเลย
ๆว่า ครับหวังว่าคงไม่สายไปนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำโครงการฟื้นฟูอย่างที่ทานเห็นค่ะก็บ้านก็ยังพังกันอีกหลายหลังค่ะ
ค่รับ อืม
ใช่
แล้วก็ไหนจะเครื่องมือทำมาหากินประกอบอาชีพ่
ใช
ค่ะที่ที่เขายังต้องใช้ชีวิตกันต่อค่ะก็ขอบคุณที่ช่วยต่อลมหายใจโดยใช้คำนี้เลยนะคะต่อลมหายใจให้กับชาวแม่สายนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนคือในพื้นที่คือเดือดร้อนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆ
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
เลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ชาวแม่สายนะครับ
ขอบคุณ ค่ะ สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ครับคาดไว้สองร้อยคู่นะ
ค่ะ
คู่ละห้าร้อยบาทก็ได้เงินหนึ่งแสนบาท
โอ้ซึ่งซึ่งคนทำหน้าอกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ทำหน้าอกค่ะ